สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับพบกับ Peanut Chess นะครับ จะมา recap หรือสรุปเกมนะครับ ในงานแข่งขันนะครับหมากรุกสากลชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ในวันที่ 4 นะครับ ก็ใกล้จะจบนะครับผม ไปดูกันละครับ รอบที่ 7 บอร์ดที่ 1 ครับผม ระหว่าง พัชเจริญขวัญนะครับกับปินลาหะวิรภาพนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวเพิ่งเดิน Rook take pawn ที่ B7 ครับในช็อตนี้ครับผม เป็น move ที่จริงๆก็ทำอะไรไม่ได้มากครับ ตอนนี้ครับเป็นตาสีดำเดิน ลองหยุดวิดีโอก่อนก็ได้ครับ ไอเดียกันที่สีดำเอาชนะจะเดิน move ประมาณไหนดีครับ โอเค ไปกันเลยครับ สีดำเดิน move นี้ครับ Queen H5 ครับ ขู่ที่เกิด checkmate นะครับ ที่ H2 นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็สีขาวก็พยายามเล่น Bishop D3 ครับ เพื่อเปิดช่อง F1 ให้ King หนีนะครับผมสีดำเดิน Queen ไป H2 ครับ King F1 Knight E5 ครับโจมตี Queen Queen วิ่งหนีครับผม แล้วใช้จบเกมด้วยมุมนี้ครับ Bishop G4 ครับขู่กิน Bishop นะครับ เอา Bishop ขู่กิน Rook ครับ แล้วก็กันไม่ให้ Queen เดินออกมาช่องนี้ครับ พอ checkmate นะครับผม ก็เกมแรกจบแล้วนะครับ ในรอบที่ 7 นะครับ รอบที่ 7 บอร์ดที่ 2 นะครับ ระหว่าง FM ธนาดลกุลุพานนท์นะครับ กับเชิดศักดิ์วงศ์สวรรค์นะครับ ช็อตนี้ครับหมากดำเดิน Knight G5 มาครับ ไอเดียน่าสนใจ setup นี้ก็คือว่า ถ้าขาวกินธรรมดาจะไม่ดีหรอกครับเพราะว่าขาวเหมือนเปิดโอกาสให้สีดำ attack ได้ครับด้วยไอเดียในการเปิด H5 แล้วก็ pawn G4 นะครับ เพื่อทำลายบ้านของสีขาวครับ แล้วก็ยังมี Queen กับ Bishop ที่พอครับแล้วก็ Knight อาจจะไปในอนาคตนะครับ มาดูครับมุมนี้ครับ สีขาวคนเดินเลยดีครับ ถ้าคิดออกแล้วนะครับ สามารถหยุดวิดีโอได้ครับแล้วมาคิดกันนะครับ สีขาวเดินได้ E5 ครับสวยครับมุมนี้ไม้ในมุมนี้sac pawn นะครับ เพื่อที่เล่นที่ center นะครับผม ตรงนี้นะครับ สีดำก็กินครับ กิน แล้ว queen B4 ตรงนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า อันนี้ก็ในเกมครับ E4 ดำยอม sac pawn ตัวหนึ่งครับเพื่อ ทำให้ตำแหน่งสีขาว simplify ตำแหน่งครับ ซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่าสีดำเป็นรอง นิดนึงนะเป็นรอง pawn แถมbishop light square ของสีขาวก็เก่งกว่ามากๆครับ จริงๆแล้วมุมนี้ควร accept pawn ครับ sacrifice ตรงนี้ครับ ส่วน F4 ครับไม่ต้องกลัวเรื่อง F4 เพราะว่าเราสามารถถอย queen C7 เพื่อกิน knight อยู่ได้ครับจริงๆเทคนิคนี้ไม่ได้ทำให้เราเสีย knight ครับ queen C7 เนี่ย queen B2 check ก็หลบ king ไป A queen F2 ไอเดียเช็ค knight แล้วนะครับ แล้วก็ขู่กินครับ knight ต้องหนีไปครับ H7 หรือตรงนี้เล่นไอเดียเดิมนะครับ sac pawn ไปเลย E4 นี้ กินอ่ะกินด้วย ถ้ากินนี่แล้วบิชอปอาจจะอยากเขาน่าจะมี good knight สู้ บิชอปครับบิชอปตัวนี้ถามว่า bad ไหมก็ นิดนึงครับไม่ถึงกับ bad มากเพราะดูค่อนข้าง active อยู่แต่แน่นอนว่าอยู่สีเดียวกับ pawn เป็นหลักครับ ในคืนนี้ยอม bad bishop นะแต่อันนี้ bad bishop คือค่อนข้าง active นะครับ อาจจะไม่ bad ขนาดนั้นครับ bad bishop แล้วก็ passive ด้วยคือ bad bishop แน่ๆนะครับผม โอเคเพราะว่ามันไม่เป็นที่คิดนะบิชอปจะกินนะใน กินมาติด ไม่ชัวร์ตัว double attack ตรงนี้ไม่น่า work ครับ ก็อาจจะต้องกินด้วย อาจจะต้องกินด้วย knight ไปเลย อันนี้ก็ตำแหน่งคิดว่าค่อนข้าง balance เท่ากันนะครับในตำแหน่งวันนี้ นะครับ ดำคนเดินมากกว่าครับซึ่งจบเกมครับหมากขาว ก็เบียดเป้าเบียดชนะไปได้ครับ ต่อไปนะครับ รอบที่7บอร์ดที่3นะครับระหว่าง FM ภูมิพงษ์และธนเดชครับหมากดำกับ ชิรามนิสพาจีสีขาวครับ ซึ่งมุมนี้ครับ หมากขาวเพื่อรุก B1 ครับผม แล้วทีนี้สีดำเป็นรุก FE จริงๆมุมนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า put pressure ที่ pawn E4 เพราะว่า queen อยู่ข้างหลังด้วยครับต้องระวังมุมนี้ขาดนะครับ เราอะไรกิน E4 แล้วจากช็อตนี้ครับ สีขาวจะรุกมาที่ <laughs> รุก F มา E1 เฉยครับซึ่งเหมือนไม่ได้ระวังการขู่อะไรก็โดน pawn บีบไล่มาม้าหนีแล้วก็โดนกิน pawn ปิด ซึ่งโดย ดำดีกว่าแล้วก็เบียดจนชนะเอาไปได้นะครับในเกมนี้ครับ เพราะสีขาวมีพลาดช็อตนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ บอร์ดที่4รอบที่7นะครับ หมากขาว วิชิตบัวเกิดนะครับเจอกับ อัครินทร์อัครบุญเศรษฐ์ครับผม มุมนี้ครับสีขาวสีดำเพิ่งเดิน blunder แล้วก็เดิน rook มา C4 ครับปล่อย knight hanging ครับ ตรงนี้นะครับถ้าสี ขาวกิน บิชอปเอาบิชอปกิน knight ธรรมดาเดิน rook G4 check ครับ แล้วก็ king ต้องขึ้นครับ แล้วตำแหน่งนี้ก็คือว่าจะเป็นรองเพราะว่ามีไอเดีย knight มาตานี้ครับ ตานี้ก็ได้แล้วก็มี queen หนึ่ง นะครับ ซึ่งนะครับ แต่มุกนี้ครับ ก็คือขาวตัดใจกินนี่ก่อน เพื่อพาให้ queen กินแล้วพวกตรงนี้ครับ กินลงไปก่อนแล้วค่อยกินตรงนี้ครับ แล้วก็ในเกมก็คือ จะเป็นต่อสิเพราะว่ามี สองบิชอปสู้กับ knight กับสอง pawn นะครับผม ก็เหมือนมีบิชอปสู้สอง pawn นั่น โอเคครับเกมต่อไปครับผมก็ เป็นเกมของ หมากขาวนะครับ ปุญญธรนะครับ ชินตนะนะครับ กับคุณอุคโชคครับกีรติพงศ์ครับ เกียรติพงศ์ครับกีรติพงศ์ขอโทษด้วยครับ อ่านไม่ถูกจริงๆครับผม ก็ นะครับคุณยาธรหมากขาวนะครับคุณอุคโชคหมากดำครับ ตรงนี้ครับสีขาวเพิ่งเดินเพิ่งจบมา DT ครับ แล้วตรงนี้สีดำ blunder ครับเป็น E10 ซึ่งทำให้ pawn weak โดยไม่จำเป็นครับเพราะว่าจะโดน punish ทันทีด้วยการเดินบิชอปกิน F กินก็ best move แบบนี้คือ queen F3 เพราะว่าปูที่จะนะครับแล้วกินตรงนี้ นะครับที่ป้องกันคือเล่นยกตัวอย่างเล่น G6 ใช่ไหมที่โดนกินแล้วก็ เหมือนสีขาวได้ pawn up นะครับแล้วก็โดยที่ตำแหน่งดำคงจะไม่ค่อยได้ครับ แล้วสีขาวชนะนะครับ อยู่ด้วย one pawn นะครับ แต่มาดูในเกมว่าในเกมจริงๆมาขาวจะใช้ queen D แล้วก็ D5 check นะครับ แล้วตอนนี้ knight ตอนนี้ blunder ครับจริงๆคนเดิน knight ตอนนี้มากกว่าครับ knight C6 blunder เพราะว่าโดนมุมนี้กินนะครับโจมตี knight แล้วก็ นะครับ ติด overload ตรงที่ เห็นไหม queen ติด overload ครับเพราะว่าความเจ็บรู้เขาจะวิ่ง knight ตรงนี้ด้วยครับ knight A5 ครับตรงนี้ครับ ก็โดน queen ถอยมาจับ knight แล้วทีนี้ครับก็ knight กลับไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับไปตอนนี้ได้ครับ แต่ว่าโดนเหมือนโดน double attack ตรงนี้เจ๊งนะครับ อยาก double attack ก็เลยตัดสินใจเดินกิน ก็ชนะ เกมนี้สีขาวก็บีบชนะได้ไปอย่างไม่ยากครับผม ต่อไปนะครับเป็นเกมนะครับ รอบที่8นะครับ กระดานที่1ครับ ระหว่าง FM ฟินนะครับวิทยาภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นผู้นำนะครับ กับ FM ภูมิพงศ์ วิวัฒนเดชครับ ทรงนี้ครับหมากขาวเพื่อเล่นใน C3 ครับ เพื่อแลก rook ทิ้งครับ ซึ่ง rook ในลักษณะนี้ในตำแหน่งนี้ครับ เดี๋ยวผมขอประเมินตำแหน่งคร่าวๆให้ฟังก่อน สีขาวนี่เขาเรียกมี strategic winning ครับ ก็คือ ชนะในทางกลยุทธ์มาแล้วนะครับ เพราะทุกตัวยืนดีกว่าหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว open file ครับเรามีไฟล์ C ใช่ไหมครับ กับไฟล์ H นะครับ ซึ่งไฟล์ H ส่วนมากจะไม่ได้ใช้เพราะว่า King สามารถกันได้นะครับ ก็คือไฟล์ H มีประโยชน์นั่นเอง จะมาแล้วก็เหมือนต้องมาแย่งกันที่ C ไฟล์สุดท้ายต้องแลก rook กันทิ้งครับ สีดำไม่สามารถเล่นเก็บ rook ได้โดยการเล่น rook B7 นะครับเพราะจะโดน rook ดำไป rook ขาวนะครับล้วงไปในตำแหน่งนะครับ ซึ่งอาจจะมาจับเล่นพอเล่น rook B8 หรือเล่น rook E8 ซึ่งเป็น ทำให้ สีดำโดนปั่นป่วนเป็นอย่างมากครับ ก็เลยต้องใจแลก rook ครับเพราะว่า ถ้าหนี rook ไปครับ rook สีดำจะ passive ครับแล้ว rook สีขาวจะเป็น rook ที่ทำ active แทนนะครับ ตำแหน่งนี้ FM ปินนะครับ สามารถบีบมา ขาวขาวบีบดำอย่างสวยเลยผมบอกว่าเปิดตำแหน่งใช่ไหมครับ ลักษณะสังเกตว่า pawn dark square เลยนะครับทำให้บิชอปนี้เป็น good bishop ของสีขาวสู้ bad bishop สีดำครับ แล้วตำแหน่ง knight นะครับ knight ที่ E4 นะครับก็เป็น active knight ครับที่นะครับจุดอ่อน weak pawn ของสีดำส่วนสีดำ knight ตัวนี้ก็ค่อนข้าง passive ครับก็มีหน้าที่คอยมา defense เช่นอาจจะบุกไปเทพๆมาพวกนี้ เพื่อกัน D6 กับ G5 ซึ่งตำแหน่งสีดำ passive หมดเลยครับ แล้ว king ก็ค่อนข้างติดครับยกตัวอย่าง king ไม่สามารถออกมาช่องนี้ได้นะครับ เพราะว่า king มา F6 ปุ๊บบางทีมีไอเดียที่เล่น pawn G4 ครับ เพื่อที่จะขัง king ไว้นั่นเองครับมาดูครับที่มันเป็นบีบนะครับขาว โอเค BG เพื่อ bishop มา king 2 king G6 bishop ตอนนี้ครับที่มี pawn ที่ D6 นะครับผม ทีนี้ครับก็มันเดิน Knight F7 King E3 King 5 G4 ค่อยๆนะครับ อันนี้คือนะครับ เราเปลี่ยนตำแหน่ง knight มา C4 แล้ว king ขู่ที่เข้า E4 หรือ F5 ในอนาคตครับ นี้ก็พยายาม นะครับ โอเค king ไปจ่อครับ ก็ push pawn ไป B5 ครับ บางครับสีขาวพยายามตั้ง pawn อยู่ที่ light square หมดเลยครับ เนี่ยไอเดียของสีดำครับโดยสีขาวก็คือ พยายามเอาช็อปไปนะครับไปเล็งนะครับตัวนี้จี้ตัวนี้เพิ่มนะครับ ก็หวานครับโอเคแล้วมี knight A5 ครับกูจะกินนะทิ่มไม่ได้ใช่ไหม pawn ตัวนี้นะครับโดนลุมนะครับ knight protect ก็เตรียมเอาบิชอปไปตัดไปครับตรงนี้ สีดำทำมากไม่ได้ครับนอกจากเดิน king เล่นครับหรือเรียกติดซุกสว่างนะครับผม โดนบังคับให้เดิน ก็เป็น pawn down แล้วเป็น bad จับสู้สู้ good knight และ king ขาวที่ active มาก นะครับ แต่สีดำไม่ยอมแพ้ไปไม่กี่ครับ เพราะว่าไม่สามารถหยุด pawn นี้ได้ หรือถ้าหยุดได้ปุ๊บ pawn สองตัวนี้ก็เสียเรากินฟรีหมดก็จะแพ้ดีครับผม ต่อไปครับบอร์ดที่2รอบที่8อภิชิตโบเกิดครับเจอ FM ธนนท์กุลพุทธาดลครับผม โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่จบลงด้วยการเสมอกันไปของสองฝ่ายการเล่น Opening Sicilian Dragon เราได้เป็น Accelerated Dragon ก่อนนะแล้วก็นะครับ นาย ใช้ซันโฟเข้า pawn Dragon Classical Dragon ครับ ก็เป็น ใช้ trade queen trade bishop ครับจะเป็น light square bishop ของขาวคู่ นาย ซึ่งถึงตรงนี้เพราะว่าสีดำเสีย pawn หนึ่งไปแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า pawn เดียวแล้วบิชอปในตำแหน่งนี้ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่เป็นไรมากครับ ก็ exchange กันไปนะครับ ผม ก็เสมอ เพราะว่า king ขาวเข้าไม่ได้ครับ king ดำก็จะติดอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันเป็นเข้าไม่ได้ทั้งคู่นะช่องนี้ นั้นไหน pawn อยู่ dark square เลยนะครับ ตรงนี้สีจริงๆสีดำแค่ shuffle king ไปมา สีขาวก็ไม่ progress อะไรไม่ได้ครับก็เลยเสมอกันไปครับผม ต่อไปบอร์ดที่3รอบที่8นะครับ ระหว่างชีวสุศิลาแดงครับเจอกับปุญญธร แก่น รัตนะแก่นรัตนะโอเคผมพยายามอ่านชื่อถูกครับผม โอเคเกมนี้ครับก็มีช็อตนี้ครับผม เอาเก็บเปิดอันนี้ครับ โอเคครับผมก็นะครับ ช็อตนี้ครับ ดำเดิน knight xd2 นะครับซึ่งสีขาวเดิน blunder โดยการเดิน rook c take d2 ที่จริงมุมถูกต้องก็คือคนเดิน queen กินเพื่อหลบออกจากการ pin ครับ อันนี้เหมือนมีคนไม่ระวัง pin เนาะแล้วก็โดนเสียเปรียบเพราะโดน pin หมดเลย นะครับ เราจะเห็นตัวอย่างเลยสักเกมเลยที่โดน pin แล้วไม่ยอมหลบนะครับ โดน pin ไม่ระวังไม่เป็นรองตอนนี้ครับโดน pawn F4 ครับจังหวะนี้ ก็คือ นะครับทำให้ เราก็โดนเจาะนี่ต่อครับ F4 F3 ทำให้ บ้านสีขาวพังนะ เพราะไม่สามารถกินได้จริงถ้ากินได้อาจจะดีกว่านะครับ เพื่อกำจัดเลี่ยมนี้ไป F3 ปุ๊บตำแหน่งสีดำทันทีว่า ได้เปิดบ้านอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ โดนตัวเคหมดเช่นลูกสองตัว queen ลูกสอง knight นะครับทุกตัว นะครับหยุด ก็เก็บตัวครับ นะครับ game over ครับผม ตรงนี้ครับหนีมานี่ หนีมานี่ครับเกิดอะไรขึ้นถ้าหนี ถ้าปิดโดนกินฟรีใช่ไหมครับแพ้เลยโดนปิดถ้าหนีมานี่เป็นต้นปุ้มนี่ครับ double check ครับผมหนีนี่ แล้วก็เป็นเช็คนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเช็คแล้วก็เป็นขั้นบันไดสวยครับเห็นไหมครับ ก็คือ เป็นเช็คนะครับเป็นวืบวืบวืบอย่างนี้ครับ จบนะครับ checkmate ครับผม ต่อไปก็เป็น บอร์ดที่4นะครับรอบที่8ระหว่าง เกมนี้สิครับ โอเค ระหว่าง เบอร์บัสบารอนนะครับกับอารุสมิชาครับ ในตำแหน่งนี้ครับผม สีขาวก็เดิน rook มา rook A E1 ครับทีนี้สีดำเดิน knight ตอนนี้ซึ่งผิดนะครับเอา knight ไปริมกระดานเพราะว่าไอเดียตั้งใจมานี่ครับ นะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์เท่าไหร่โดนขาเดิน move นี้ครับ knight E5 ผมแบบนี้ ถามว่าสีดำสามารถยืนยันไอเดียเดิมได้ครับในการเดินตามนี้ รู้สึกจะไม่น่าไม่ work เพราะว่าจะมีเช็คกัน มันมีเช็คกัน ไปนี่ไม่ได้เป็น fork queen จะ queen ฟรีจะ queen ฟรีใช่ ถ้ามันนี่ปุ๊บ ก็จะไล่ knight ตรงนี้ครับ knight ต้องกลับที่เดิมกลับช่องนี้ไม่ได้กลับช่องนี้ปุ๊บไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ในเกมแล้วเขาจะ กินกินกินติดกินแล้วทีนี้ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นไหมครับ knight ตัวนี้ไม่ค่อยสู้ดีครับทีนี้ตรงนี้เล่น G6 มาโดน sacrifice หรือเปล่าครับ sacrifice ครับผม นะ triple attack นะครับตรงนี้ มี knight ปิดอ่ะปิดแต่ผมไม่ชัวร์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ตำแหน่งอันตรายมากๆครับสำหรับสีดำเพราะดำเหมือนมี black bishop ทำให้ rook ติดนะครับ ซึ่งผมว่าน่า sacrifice ได้ครับเล่นได้ครับผมแต่อาจจะไม่ดีสุดครับไอเดียเนาะ แต่ในเกมครับ เป็น rook กันนี้เป็นมุมนี้ครับทำให้สีขาวมันต่อจากชั้นเพราะว่าทำให้ตำแหน่ง king สีดำไม่ปลอดภัยทั้งเกมเลยแล้วเบี้ยนี้เป็นเบี้ยซ้อน เป็นอ่อนแอมากจะโดนบีบกินฟรีสุดท้ายขาวก็สามารถ บีบเอาชนะไปได้นะครับตำแหน่งนี้เพราะว่า king ดำไม่ safe นะครับ เราก็ค่อยๆบีบไปนะครับ ต่อไปเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็น บอร์ดที่5นะครับรอบที่8นะครับระหว่าง เทิดศักดิ์วงศ์สวรรค์นะครับกับหมากขาว หมากดำคือ พาทีเชื้อวานิชนะครับผม ตำแหน่งนี้ครับ H3 ครับโดยที่สีดำเพิ่งเดินบิชอปมา G กล่าวเดิน pawn H3 เพื่อถามว่า สีดำจะเอาไงจะกินแล้วถอยไป H5 หรือถอยไปที่อื่นถอยไป E6 นะครับ แต่เหมือนว่าตรงนี้ครับแน่นอนว่าเบี้ยนี้เป็นภาระครับ คือตรงนี้ผมคิดว่าถ้า สีดำครับจะเดิน bishop G4 ต้องใช้เวลาคิดค่อนข้างนานเลย เพราะว่าถ้ามันไม่ work จริงๆ ก็คือทำให้เบี้ยนี้เสียครับยกตัวอย่าง นะครับ ไม่มีค่าจะเสียนะครับ ถ้าปักกินนะครับถ้าให้ H3 แล้วถ้าช็อปถอย G4 ต้อง sacrifice ผมมองว่าตรงนี้ก็พอเล่นได้ เพราะว่าตัวดำก็พอมี activity ดีแล้วก็มี queen นะครับ แล้วก็มี rook lift ได้ครับ ซึ่งพอเล่นได้แต่นี้ก็ complicate นะครับผม ถ้าสีขาวรับอยู่สีขาวก็รอดนะครับแต่ถ้าสี ขาวรับไม่อยู่ขาวก็โดนนะครับในช็อตนี้ครับ ก็ complicate ครับ ผมว่าตำแหน่งนี้เล่นได้แนวสองสีครับ แต่ผมอาจจะ bias ขาวนิดนึงนะครับผม ในลายนี้เนาะแต่ในเกมครับผมหลังจากขาวที่สามครับ ดำเดิน blunder ด้วยดีไฟครับ ตรงนี้หาครับว่า สีขาวควรเดินอะไรดีครับ คือปีโดได้ครับ สีขาวควรเดิน knight กิน e5 ครับ ตรงนี้ครับผม เพราะว่าได้กิน pawn หนึ่งฟรีครับเพราะว่าไม่สำเพราะว่าหลังจาก rook กินนี่ เอา pawn bishop ได้ หรือ bishop กิน knight มันดึงกลับมากินก็เป็น one pawn up หมดครับผม ตรงนี้ครับ แล้วทีนี้ครับสีดำตัดใจผิดพลาดแบบเดิน knight กิน c4 ทิ้ง rook ซึ่งตรงนี้ครับการโจมตีของสีดำไม่เพียงพอครับไม่สามารถเล่น queen ตอนนี้ได้ เหมือนขู่ checkmate ใช่ไหมก็แค่กินฟรีครับ ชนะครับผม หรือแม้กระทั่งในเกมที่หมากดำพยายาม sacrifice ขึ้นมา ซึ่งทำให้ ใกล้เข้า endgame นะครับ แล้วก็ ให้สีขาวมี bishop up ตัวหนึ่ง ซึ่งตำแหน่งนี้ขาวชนะขาดนะครับแล้วดำก็เดินสู้ ยังไม่ได้ยอมแพ้ครับ จะเป็น D4 ครับ C4 โอเคครับตำแหน่งนี้ครับ มีมุมหนึ่งที่ทำให้ดำนะครับ ยอมแพ้โดยทันทีครับ ลองหากันดูครับผม เพราะดำยอมแพ้มีสองสาเหตุนะครับ ก็คือโดน checkmate หรือไม่ก็ winning material ตัวใหญ่ เช่น queen หรือ rook นะครับ โอเคหยุดคลิปได้ครับผม โอเค มุมนี้ครับเดิน pawn B3 ครับ queen โดน trap ไปไหนไม่ได้เลย queen นี้ต้องเสีย pawn เท่านั้นนะครับ ซึ่งเสีย queen ก็เหมือนกับแพ้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็recap วันที่ 4 จบแล้วนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยครับผม เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ